ตอนนี้ครับเดงกึม
อืม เออเออเออ
อ่า
เออ เออทำไมแหละ
โอ้โหเดงกึม
อืม
คิดถึงในพริมากนะครับผม โทรตาม
ก็เบื้องต้นนะ เอฟ ซี
อืมเอา
แดงกึมก็โทรมาเนาะ
เจออะไร
บอกว่ากินข้าวหรือยังได้กินข้าว
โอ้โห
หรือยังแล้วก็
ที่พูดนี่อ่า
อีกอย่าง
อืม
โทรโทรมาบอกว่า
อืม
นี่คือสาเหตุที่แดงกึมไม่ได้มากับเรา
อืม
เป็นเพราะว่าต้องอยู่ดูแลทางบ้าน
อืม
วันนี้ช่างเพิ่นก็ขอเบิกเงิน
อืมบอกแล้ว
งานยังไม่เสร็จแต่ว่าเบิกเบิกเงิน
อืม อืม
เบิกหมดแล้วก็ขอหยุดอีก
เนี่ย
บ้านคอยบ่เบิกเด้อทางงานบ่แล้ว
อืมนี่นี่
มัน มันผมก็หยุดสามวันนะ
เห็นไหม
อืม
ไม่ใช่หยุดแค่
เนี่ย
เห็นไหมช่างที่มาทำบ้านอ่ะ
เนี่ย
เออผมผมก็เออตายแล้ว
จนเสร็จ มันต่างกันใช่ไหม
เออ นะครับผม
จริงๆอ่ะเวลาทำงานเขาจะทำงานเสร็จแล้วค่อยเอาเงิน
ใช่
ใช่
แต่อันนี้
พริกเดี๋ยวเอาหอยให้ใหม่
ตอนนี้นะครับผมอะไรเดินผ่านผมยังง่ามเลยหิวแรงตอนนี้ หิวจัดเอฟซี
แม่บัวน้อยกินข้าวเยอะ
นะเมื่อกี้เลยคือก็โทรมาบอกว่าช่างขอเบิกเงินหนึ่งหมื่นบาท
กินข้าวเยอะละ
อืม
นะครับ แล้วก็ขอหยุดงานสามวัน
อืม
นะครับ ซึ่งผมเนี่ยใจผม
แล้วมากินข้าวกล้วย
วันนี้มารับประทานอาหารเย็นพร้อมกันนะครับพร้อมหน้าพร้อมตาครับผม
นี่จัดเต็มคาราเบลเลย
กล้วยมากินข้าวเอาไปตักเอาข้าว
ต้มปลา
อืมจริง
แกงอะไร
เอาจานมาลองคางเด้อ
โอ้โหแจ๋วนะครับพี่น้อง
วันนี้ก็มี
วันนี้กินข้าวบ้านเชียงพง
นะเดี๋ยวก็ไปกินข้าวก่อนนะฮะ เอฟ ซี
อ่าตอน
ลุงนี่เข้าเปล่าถ้วยอีกหน่อยเด้อ
อืม
มาลองคางหน่อยเด้อ ทางใครทางมันเด้อ
ตอนนี้หิวแรงมากเอฟ ซี จะไหวหรือเปล่าเนี่ย จะงาบทางนี้ก่อนเลยกินหัวทางนี้ก่อนนะนี่
เจ๊เจ๊ กินข้าวเร็วละ
หิวแรงนี่ได้ผ่านนะงาบเลยนะ
เมื่อยบ่ เมี่ยงมะม่วงตัวกินเบิดละ
ผมลองชิมก่อน
ชิมเลยนั่งเลยพี่
อืมเนาะมาเลยเลย
ไม่ต้องชิมแล้ว
อืม
ลุกมาเลย
อืม
เอาลงนั่งเลยนั่งเลยขึ้นนั่งเลย
แอมไปที่เลยแอมมากินข้าว
อืม
สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ
อืม
แอมไอเดียกล้วยมาลูก
ก็มาพบมาเจอมาเจอกับช่องไอโพธิ
ลองทางลองทาง
โอ้โหแกหอย แกหอยชนิดเนี่ย
ช้อนใครบ่วงมันนะ
กระติบข้าวเหนียว มาเลยนะพี่น้องกระติบข้าวเหนียว
เดี๋ยวจะติดใจ
อืมเออต้อง
อันนี้เอาไว้ฝากใส่ข้าวเหนียวให้ด้วยนะ
ตายเลยหรือเปล่า
อ่า มีเมนูอะไรบ้างนี่
อืม
อันนี้เหรอ
เผยหน่อยเผยหน่อย
แกงกระดูกหมูใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็ต้มปลานิลแล้วก็ต้มปลา
โอ้โห
อืม
ข้อกั้ง อ่อมหอยแจ่วหัวโปกแจ่วหัวโปกใส่ปลาร้าเอาถึงข้าวไป
ผม
โอ้มันกี่อย่างแล้วนี่ทำไมทำเยอะจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ทำตักอย่างละสองถ้วยอัน
ผม
โอ้ย
นี้ยายแบ่งมาให้อันนี้นะต้มปลาข้อกั้งเนี่ย
ผม
อืม
ผมก็เลือกไม่ถูกนะเมนูเยอะขนาดนี้
วันนี้ก็
แกงหอยก็พี่ไทโซ่เอา
ข้าว
อืมอืม
มานั่นเด้
ลบลงเนาะ
อืม ผมไม่คุยนะ
ก็กลัวเพื่อนหิวเนาะ
อืม
อืม
ตามควายเกิด
โอ้โหเอฟ
นี่แหละ
ซี
อืม
สาเหตุที่อยากให้มานอนอยู่ที่บ้าน
อืมครับผม
ถ้าอยากกินอาหารไทยน่ะต้องรอแด
อ่ะเอฟ
อืม
ซี ผมไม่รอช้านะผมก็กินเลยด้วยกัน
ฮะ ผัก
แกงหอยนี่สุดยอดเลย
เด้ตักต้มปลาชั่วโมงก็ได้ลูก
โอ้โห
อืม อืม
ดูดหอยโชว์เลย
ยังไม่กลับบ่
อืม
มานะท่านผู้ชม
ครบแล้วบ่
อืม
ถ้วยกองกลางน่ะ
โอ้บ่าวไทโส้จำ จำน้ำแกงหอยแล้วก็ใส่
อืม
มานะครับท่านผู้
ขมิ้นด้วย
พี่ไดโซ่หันหน้าเข้ามาสิ
ชมที่อยู่ทางบ้าน
อ๋อ
กับข้าวของเราเยอะแยะมากมาย
ข้าวละ
โอ้อร่อยครับ
ไดเดโซ่ฝีมือเปล่า
มันน้ำลายไหลเว้ย
อืม
พูดมากน้ำลายไหล
เออในพูดมากพี่ห้ามห้ามพูดกินข้าวว่ะ
อืม
อืม
ต้มปลานะจะเป็นฝีมือผู้เฒ่าเนาะ
อืมอร่อยอยู่
อืม อืม
ไม่แซ่บก็กินนะอดเอา
อืม
เป็นไงไอ้นาย
ไหนผมอ่ะนี่ไอ้กี้วะ
พี่เอกอะฮะ
พี่เอก
อืม
เมียบ่
เอาแล้วลูกนี้
ช่วงไหน
อืม
ต้มป่าไม่ใช่ของบอยซื้อเลย
อืมเอาลงอืมอืมถึงถึงถึง
อืมอืมอืม
อืม
ขี้มันอ่ะอยู่ไหน
นี่
ไม่มีกี้เขาขายให้แบบเป็นตัวแบบนี้มา
อืม
นี่ครับกับข้าวของพวกเรานะครับ
น่าเสียดายไม่มีขี้ปลา
อืม
พี่น้อง มาครับมาครับ
อันนี้มันข้าว
มามาดิมาอืม
ไหนเจียวตัวนี้นี่บ่
นี่
นี่บ่
ก็มีใช่อะไร
เจียวปลาร้า
อืม
ลูก
ใส่ปลาร้าอันหนึ่ง
อืม
อันนึงปลาร้าอันนึงน้ำปลา
มืดนะ
พี่เอกก็นานมานานมาเนาะ
อืมอืมได้แก
ไม่ ไม่เก็บนะ
เดี๋ยว
พ่อมาต่ออยากกินเด้อนะ
สุดท้าย
อ่า
นะ เจ้ากินได้สองอัน
อืม
เจียวก็นิดนึง
ลำบากเนาะเจ็บท้องเนาะ แล้วก็ระวัง
พี่เอกก็กินได้สองอย่าง
อืม ดีเหรอ
โอ้เรานี่ดีเนาะโชคดีเนาะ
อืม
กินได้ทุกอย่างเลยเนาะ
อืม หากินข้าวครับผม
เอาจานตัวเองเหรอ
ไม่รอช้าเนี่ยสิ
อืม
จำน้ำแกงหอย
บ่ายตัวนึง
ที ซี ยู สวัสดีครับ
อืมเนาะ
อืม
ก็ผัดนะคะ
คลิปนี้เราก็จะมารับประทานอาหารกัน
อืม
เอฟ ซี
มานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
แล้วใครเบิร์ด
ฮะ
นี่
มันหมดแล้วลูกแม่แม่ซื้อมา
ฮะ
อืม
คือบอก
อืม
ข้าวเหนียว
มึงจะหันหลังให้กล้องนะ
มาครับ
พี่เอกเอาข้าวเหนียวเร็ว
อืมเอา
ได้จ้ะ
ไอ้ขี้มีอยู่ป่ะ
ดูดูดูพี่บ่าวได้สู้กินเด้อพี่น้องเลย
มีกี่ตัวนึง
ทำไมพี่บ่าว
ผมหันหลังแล้วมันไม่ถนัดหันแบบนั้นอ่ะ
พี่บ่าวบอกจะกินหัว
อื มกิน
หัวคนได้เลย
กินหัวจะนี่เลย
ผมนี่ชอบมากเลยจุ้มหอยนี่
อืมอืม
จุ้มหอยผมชอบมากเลย
เลย
นี่เหรอ
เนี่ย
มาที่จุ่มนะกอง
เอากระเป๋าแม่มา
อืม
ถ้าว่าเขายังก็มึงคน
มาครับ เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันครับนะ
เนี่ยแกงหอยใส่
ซื้ออะไร
อืม
ใส่พริกเนาะ
ใส่กะทิ
อืม
อืม
มาม่าซื้อไหม
สวย
อ้าวแก้ว
นี่คืออะไร
อืม
ที่จะบ้าวะ
ผมก็หันกล้องหา แบบนี้มันจะได้เห็นตัวเองด้วย
อืม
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 กล้องกลับได้อยู่ก็กลับสิ
จับ
ผมต้องหันแบบนี้เนาะจะได้เห็นตัวเองด้วยนะฮะ
เออ
เอฟ ซี
โอ้น่าเสียดายของพี่บ่าวไทโส้
อืมแจ๋วนะครับพี่น้อง
ซื้อมาแรงเนาะ
โอ้โห
อ่ะ
แต่ว่ากลับก็ไม่ได้นะ
อืม
ต้องกลับบ่าวต้องกลับ
เฮ้ยเหมือนพูดใส่โทรศัพท์ฉันเลยน่ะ
อืม
กลับไปซื้อใหม่
เดี๋ยว
พี่เอกอันนี้ปลานิลเด้อ
อืม
สงกรานต์สงกรานต์
อันนั้นปลาข้อกั้ง
ข้อกั้ง
โอ้จับกล้องได้มั้น่ะ
ได้
แล้ว
อืม
เดี๋ยว อะไร
อืม
ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
โอ้ใจตรงกันนะ
อืม
สวัสดีครับ
อ่า
อืม
จิ้มแจ่วขี้ปลาป่ะเนี่ย
ผมลงก่อนโดนเด้อ
โมเมนค่ะเจียวน้ำปลา
อืม
อืม
เจียวหัวโปกเขาอะนะ
ขี่ปลาบ่มีบ่
อืม
คือปลาไม่มีเลย
อืม
มันมีเป็นตัวแบบนี้เขาไม่ให้ครัวมา
อืม
เขากินกีประกันมันแสบกว่า
ให้เลยแม่บอกมาล้างมาล้าง
อืมนะครับผม เอฟ ซี
กินขี้ปลากั้งนะ
ผมเลยกินข้าวสวยครับพี่น้อง
นี่คือ
อืม
แกงไม่ส้วม
เราจะกินลายได้
อืม
เนาะ
อืม
เออซิมให้มันรู้เลยว่าเพราะว่า
เดี๋ยว
อืม
ใจเจียวจังเลยนี้
นอนบ่บ่ได้
พอมาต่อยหนูก็บอกให้กิน
โอ้ผมบ่าวไทโส้จำงาม
อืม
ปอแต่ผู้จำเลิกแท้
เนาะ มาเกี่ยวทุกคนเนี่ย
อืม
ปอพอมาต่อย
ผมจำต้องมันถึงใจแล้วเนี่ยอืม
มาต่อยจ้าแล้วคุณลุงแล้วบอกลูก
จำไม่
อืม
เจ้าแล้ว
พอบีบข้าวเหนียวอีก
อืม
นี่
อืม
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 ค่อยทวงเลยอยู่ในกระป๋องกับไปนอนนะ วิ่งกับเด็กๆก็มาปะ กินแล้วต้มปลามาอีกแล้ว
มาแล้วครับเอฟ
อืม
ซี
อืม
กินอาหารลาวๆแบบนี้เอาเนาะ
อืม
ค่อยทำเป็น
ดี
มาทุกคน
อันนี้เราทำเองหมดเลย
นะครับ
จ้า
โอ้อร่อยอยู่
อันนี้ลุงนี้ทำ
อืม
หืม
นี่สองอันนี้ค่อยทำ
ดูนี่
ตรงนี้ทำหอยเหรอ
อืม
อืม
เฮ้ย
อ่า
ลองดู
เอฟ ซี
อืม
หอยลูกนี้นี่เป็นไง
อืม
ไม่รู้จักออกมา
ซอยดากดูบ่นี่
อ่า
ต่อย
ต่อย
อีกอย่างอย่างหอยก็อร่อยด้วยแหละหอยมาอร่อย
สูบด้วย
นะ
หอยหอยอร่อย
มาดูน้ำหอยผม
อืม
มันอยู่ที่หอยด้วยเหรอ
อืมใช่เลย
อืม
หอยบางตัวขมนะ
อืม
บางบ่อบางบ่อสวนบางบ่อ
โอ้แซ่บ อร่อยครับ อืม
บ้านเรามีดีหอยเยอะ
อืม
อืม
เรามีหอย
อืม อร่อยดี
อืม
ใครดูดแล้วเนี่ยหอย
หนังนะใครดูล่ะ
อืม
ใครมาดูวางตรงนี้อีก
ดูดเราออกด้วยนะอย่าดูดระวางที่เก่าบ่
อันนี้เขาว่าแกงแกงหอยสามัคคีเขาว่า
หืม
เป็นยังไงแกงหอยสามัคคี
แบ่งกันดูด
เอาได้ดูแล้วก็คิ้วมา
อ๋อแล้วก็วางไม่ดูดอีก
อ่าผมเมียทะเลาะกันดูหอยนี่ว่า
อืม
จะคิ้วกันอ่า
อืม
ไม่คือกัน
อืม
อืม
นี่ไม่คิ้ว หอยสามัคคี อืม
บอกไปบอกไป
เนี่ยกินปลาชอบปลาอันนี้ถึงจะได้มีขี้
อืม
มีไส้
อืมอืมไม่ใช่
ไหนปลาช่อนนี่บ่
อืม ปลาข้อกั้ง อืม
อืมอย่าหาเรื่องกัน
ไปทะเลาะกันอยู่แล้ว
อืม
นั่นเลย
อืมอย่าหาเรื่องกัน
แซ่บอยู่บ่
อืม
อืม
แซ่บอยู่บ่
อืม บอก
แซ่บอยู่ครับ
อะไร
อ๋อต้องผมว่ากินหอยไม่ได้แต่
หืม
อืม
กิน
ได้กินสองอย่างให้กินต้มปลากับหอย
ลุงชอบหอย แต่ผมชอบหอย
ไม่ให้กินในแกงหน่อไม้
อืม
เอเอ เอฟ ซีบอกว่าชอบหอยใหญ่
ส้ม
หืม
เขาเป็นว่าชอบหอยใหญ่
นะ
แต่ผมชอบหอยใหญ่
อืม
รู้จักไงฮะ อืม
ดูนี่เขาไปตักยังไงแกงต้มปลานะในหม้อนะ
โอเคนะครับคลิปนี้ฝากไว้เลยครับสวัสดีครับ
พี่เอกก็ชิมได้แกงไงหมูน่ะ
ครับผม
ได้อยู่
เดี๋ยวผมก็ขอลงก่อนทีนี้ครับผมขอกินข้าวต่อ
อืม
อืม
ปลาเทบาทนี่จำเจียวเป็นตัวอย่างเลย
อืม
เนาะมักแก้วแห้งแห้ง
โอ้ไอ้ไหนก็พอไอ้ไหนได้เดี๋ยวนี้
โอเคผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอคุณนายอุดัยสวัสดีครับ
มัก